มันมีไม่กี่คนบนโลกอะที่จะรู้ตั้งแต่แปดขวบว่าชีวิตนี้ฉันจะเล่นเปียโน แต่คนอีก เก้าสิบ บวกบวกบวกเปอร์เซ็นต์นะเขาต้องใช้ชีวิตเพื่อเจอสิ่งนั้น เราเราไม่ต้องแบบอายุน้อยร้อยล้านพันล้านทุกคนก็ได้ บางคนมีเวลาเบ่งบานของตัวเองอะดอกไม้แต่ละพันมันไม่ได้บานแบบเดียวกัน ไม่ได้บานพร้อมกัน ขนาดดอกไม้ที่อยู่ต้นไม้เดียวกันยังไม่บานพร้อมกันเลย เราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ผมก็เชื่อว่าคนเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน จริงๆ ช่วงนั้นไม่รู้ว่าเขาจะเรียกแบบ midlife crisis หรือวิกฤตวัยกลางคนหรือเปล่า น่าจะ สามสิบ เลยครับ ก็ประมาณ สิบ กว่าปีละ ตอนนั้นเนี่ยทำงานอยู่องค์กรหนึ่งแบบระดับชาติ ก็คือสวัสดิการดีแล้วโชคดีด้วยเพราะว่าหัวหน้าคนนั้นก็ดีมากแบบ nice มาก เพื่อนร่วมงานก็ดีคือแบบมันดีหมดเลย เงินเดือนก็โอเคเลย แล้วก็แบบมีเวลาไปทำรายได้เสริมด้วยเลย แต่แบบมันมันเกิดขึ้นครั้งที่สองอะครับ คือครั้งแรกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบเราทำอะไรอยู่อะแบบพอเราปิดคอมแล้วแล้วยังไงนะ ชีวิตเราทำอะไรนะแต่ว่าตอนนั้นเสร็จแล้วก็ไปเรียนต่อ มันก็เลยความรู้สึกแบบอื่นๆนัวๆนะมันก็หายไป สองสาม ปี เรียนจบโทกลับมาทำงานใหม่ สักพักเกิดอีก แล้วมันเกิดนาน มันไม่ได้เกิดวันเดียวครับ แล้วมันไม่ใช่ทำงานหนักจน burnout ด้วย จนเราแบบเออเบื่อ ไม่มีไฟในการทำงานอะหัวหน้าเคยทักเหมือนกันว่าแบบช่วงหนึ่งคุณครีเอทีฟแบบมีไอเดียเสนอนู่นอยากทำนี่ทำไมคุณเหนื่อยๆไปอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่าเหมือนไม่เคยถามตัวเอง เพราะว่าอาจจะเหมือนหลายๆคนเนาะไม่รู้ยุคนี้ยังมากขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่าก็เชื่อว่ายังมีอยู่ เหมือนเราไม่เคยถามตัวเองแล้วไม่เคยเลือกเส้นทางอะครับ คือเออเรียนอันนี้เรียนวิศวะพ่อแม่ว่าดีนะ เขาไม่ได้บังคับแต่เราก็เชื่ออะไรเงี้ย เสร็จแล้วตอนนั้นน่ะมีเวิร์กช็อปหนึ่งที่ไปทำก็คือแบบไปเรียนนั่นแหละ ตอนนั้นเรื่องแบบลงทุนหุ้นกำลังบูมคำว่าอิสรภาพทางการเงินบูมมาก ก็ไปเรียนก็คือเป็นของแบงก์หนึ่งครับ แล้วก็พี่ที่เขาสอนเนี่ยดีมากเลย ยังรู้สึกขอบคุณเขาถึงทุกวันนี้คือเขาถามว่าถ้าสมมติว่าตั้งเป้าแล้วอยากมีกี่บาทกี่ล้าน มีแล้วอ่ะแล้วไงต่อ มีแล้วอ่ะชีวิตที่เหลือทำอะไร คือแน่นอนวงเล็บแน่นอนคนทุกคนอยากเที่ยวรอบโลกอยากเล่นอยากอ่านหนังสือกิจกรรมกีฬาใดๆเนาะแต่มันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แบบสิบปีอ่ะสิบปีคุณจะเที่ยวอย่างเดียวแล้วไม่หยุดเลยหรอมันก็จะดูแบบเหมือนเอ๊ะแล้ว purpose แล้วเป้าหมายคืออะไรครับซึ่ง moment นั้นนะคำตอบยังไม่ได้สุดท้ายนะแต่ว่ามันเป็นการถามคำถามที่แบบโคตรสำคัญในชีวิตเลยอะแต่ทั้งชีวิตไม่เคยถามมันก็เลยเริ่มคิดครับเริ่มคิดว่าเออแล้วจริงๆชีวิตที่เหลือเราอยากทำอะไรเพราะว่าทุกคนอะอยากได้เงินจริงแต่ว่าเงินไม่เคยเป็นคำตอบสุดท้ายคือไม่ได้มีใครอยากได้เงินเพื่อมานั่งกอดเงินนะแล้วโอ้มีความสุขจังเลยเนาะเงินอาจจะแปลว่าไลฟ์สไตล์เงินอาจจะแปลว่าแบบเฮ้ยดูแลคนที่เรารักดูแลพ่อแม่เงินอาจจะแปลว่าเปิดร้านในฝันก็เลยมานั่งคิดอะครับแล้วตอนนั้นน่ะสิ่งที่ตอบได้ก็คือแบบเกี่ยวกับการพัฒนาคนเกี่ยวกับการช่วยเหลือคน ตอนนั้นยังไม่รู้จักคำว่า coaching <laughs> แต่ว่ามันมันจะเริ่มเหมือนมีทิศทางอะประมาณทิศเนี้ยคือประมาณทิศเหนือนี่แหละ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปอุตรดิตถ์จะไปเชียงใหม่หรือเชียงรายหรือแบบแม่ฮ่องสอน แต่ทางเนี้ยทิศทิศเนี้ยยังไงอะเราจะไม่เดินไปเบตงแน่ๆแหละ เราจะไม่ลงใต้แน่ๆแหละ แล้วจริงๆก็ได้ไปพูดคุยปรึกษาหลายคนได้ลองทำหลายอย่างจนตกผลึกกันนะครับ แต่ว่าถ้าจะสรุปให้สั้นเนี่ยคืออาจจะลิงก์กับเมื่อกี้เลยอะคืออยู่กับคำถามที่เป็นคำถามที่สำคัญจริงๆ คำถามที่ดีด้วย คือคำถามที่ดีหมายถึงคำถามที่พาเราไปข้างหน้า คือถ้าคำถามว่าแบบ ทำไมฉันต้องเจอแบบนี้วะ ทำไมแม่เป็นอย่างนี้ทำไมหัวหน้าชอบทำแบบนี้วะอันเนี้ยเป็นคำถามที่ไม่พาเราไปข้างหน้า ตอบได้แล้วไงตอบได้ก็ ก็เออแต่ไม่ได้พาไปข้างหน้าแต่คำถามที่พาไปข้างหน้าคือ เฮ้ยสมมติว่าเรามีเวลาในชีวิตอีกสิบปี แล้วถ้าเราจะเรียกว่าสิบปีเนี้ยใช้ชีวิตคุ้มค่าที่เกิดมาแล้วอะสิบปีนี้เราจะต้องได้ทำได้ลองอะไรบ้างอันเนี้ยคือคำถามที่พาเราไปข้างหน้าอีกอันนึงคือแล้วไม่ต้องคาดหวังว่าคำตอบมันจะแบบ ทันใจอะครับ ตัวเราไม่ใช่ Google อะ <laughs> ไม่ได้พิมพ์แล้ว enter ได้คำตอบเลยคือ คือให้ตั้งคำถามแล้วก็ ค่อยๆเอาตัวเข้าไปหาคำตอบคือคือที่ตอบแบบนี้เพราะว่าตัวเองอ่ะอาจจะเจอตรงนั้นช้าบางคนเขารู้สึกตั้งแต่ยังเรียนไม่จบละมันมีไม่กี่คนบนโลกอ่ะที่จะรู้ตั้งแต่แปดขวบว่าชีวิตนี้ฉันจะเล่นเปียโนแต่คนอีกเก้าสิบบวกบวกบวกเปอร์เซ็นต์อ่ะคือเขาต้องใช้ชีวิตเพื่อเจอสิ่งนั้นและอย่าไปตกหลุมพรางว่าหนึ่งถ้าไม่เจอชีวิตจะแย่เพราะว่ามันมีคนที่ประสบความสำเร็จหลายอย่างที่เขาทำไปแล้วก่อนแล้วมันเจอระหว่างทางกับอีกอันหนึ่งคืออย่าไปตกหลุมพรางทำความคิดว่ามันมีสิ่งเดียวบางคนจะเหมือนหลงแบบ หลงสิ่งที่แชร์กันมาส่งต่อกันมาว่าอุ๊ยคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์คนนี้เกิดมาเพื่อเป็นนักบอลคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นนักเปียโนจริงๆเรามีความสุขมี passion กับชีวิตหลายๆอย่างก็ได้ ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าให้อยู่กับคำถามฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้วไปทดลองไปทดลองโดยที่ ยอมรับว่านี่มันคือ process การที่เรากำลัง in process ไม่ได้ผิดไม่ได้แปลว่าเราช้ากว่าคนอื่นทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น